สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 10 มิถุนายน 2567 กับพี่น้องวันจันทร์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราไปรับชมนะคะ ทุกท่านค่ะใจขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ใจด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนก่อนเราไปคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนที่มารับชมแนวทางนะทุกคนใจขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะทุกคนค่ะช่วงไหนที่หลุด FC ก็ให้หยุดก่อนนะคะทุกคนมันก็จะมีช่วงเข้าช่วงหลุดช่วงเข้ายาวช่วงหลุดยาวนะคะทุกท่านใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดพักก่อนนะคะทุกท่านค่ะมันก็เป็นช่วงพี่น้องสังเกตเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะคือการโจทย์เด่นแต่ละรอบเด้อค่ะพี่น้องก่อนที่เราจะไปดูเราไปดูที่7ก่อนนะคะพี่น้องขาว่าเข้าหรือหลุดว่าพี่น้องสิตามต่อบอเด้อจ้าเด้อ ลาวพัฒนานะคะทุกคนวันที่7ใจให้เด่น4และ9หลุดหมดเลยนะคะทุกคนมา7 3 2 1 7พี่น้อง เลขเด่นประจำวันมา1นะคะทุกคนวันที่5นะคะเลขเด่นประจำวันก็เข้านะคะทุกคน4กับ9วันนี้นะคะเด่นแยกหลุดก็มาที่1นะคะทุกคนมา1พี่น้อง เลขเด่นประจำวัน1661มา1771ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนใจ ชนสายลำโพงสายไม้นะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะมาต่อวันที่10นะคะพี่น้อง วันที่10นะคะ ใจคำนวณตัวเด่นได้อยู่ที่4และ3นะคะทุกท่าน มาดูความน่าจะเป็นนะคะ4ค่ะ47 42 49 43 3นะคะ32 39 37 38นะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้องคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่43 34 FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทีนี้ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนคู่ที่ใจชอบเพิ่ม1คู่ก็คือ4774นะคะถ้า FC ชอบตามใจก็ตามได้นะคะทุกท่าน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นเนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7นะคะทุกท่าน เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะ เลข2กับเลข7นี้สามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ พี่น้องสายวิ่งสายรูดนำไปใช้ได้นะคะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะลาวพัฒนาวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ